สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปรางในช่องปรางไปคนเดียวไปคนเดียวอะไรล่ะ พอดีว่าคลิปนี้นะคะ ปรางก็กำลังจะเดินทางไปที่เขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ปังจองโปรแกรมเขาคิชฌกูฏนั่งรถทัวร์ไปกลับบริษัทขนส่งจำกัดเดินทางวันศุกร์กลับวันเสาร์ตั้งแต่เวลา
บัสปั๊บบัส
20 นาฬิกาไปจนถึง 16 นาฬิกาค่ะสำหรับขั้นตอนการจองตั๋วโดยสารไปขึ้นเขาคิชฌกูฏปังเลือก add ไลน์ Official @tcl99 และทำการจองผ่าน call center ฝากชื่อเบอร์โทรศัพท์ชำระค่าเดินทางและก่อน 2 วันนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาเพื่อยืนยันการเดินทางและโปรแกรมการเดินทางอีกครั้งค่ะ
เนี้ยปางเดินทางวันศุกร์นะ แล้วก็ด้านหน้านี้ก็คือศาลพระพรหมนะคะ ขอหนูเดินทางโดย ปลอดภัยไข่เฮงๆ
กำหนดการคร่าวๆของทริปเดินทางคืนวันศุกร์กลับวันเสาร์นะคะ
วันศุกร์ปะ
ขาไป 19 นาฬิกาผู้โดยสารพบกันที่หน้าเสาธงหมอชิด
ใช้เวลา
19 นาฬิกา 30 นาทีผู้โดยสารขึ้นรถ 20 นาฬิกาเดินทางออกจากหมอชิดมุ่งหน้าสู่วัดกระทิงจังหวัดจันทบุรีถึงวัดกระทิงประมาณสักเที่ยงคืนหรือเที่ยงคืนครึ่งขึ้นรถกระบะ 30 นาทีก็จะถึงเขาคิชฌกูฏแล้วค่ะ
เป็นหัวเช้า
แสวงบุญได้ตามอัธยาศัยมีเวลาท่องเที่ยวประมาณ 5-6 ชั่วโมงในส่วนขากลับเวลา 7 นาฬิกาผู้โดยสารขึ้นรถณลานวัดกระทิงนะคะ 8 นาฬิการถออกจากวัดกระทิงแวะจังหวัดจันทบุรี 12 นาฬิการรับประทานอาหารแล้วก็ซื้อของฝากเดินทางกลับกรุงเทพส่งผู้โดยสารด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัย
ต้องเตรียมเงินประมาณ 200 บาท เอาไว้สำหรับการขึ้นรถ กระบะนะคะ แล้วก็จะเตรียมค่าเข้าอุทยาน ที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏนะ ต้องมีค่าเข้า 40 บาท ไม่ซื้อประกันอีก 10 บาท <laughs> เลยนะคะ ก็ตกประมาณค่าเดินทางวันนี้ก็ 250 บาท
เวลา 20 นาฬิกาออกเดินทางจากหมอชิดมุ่งหน้าสู่วัดกระทิงจังหวัดจันทบุรีระยะทางประมาณ 250 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งถึง 4 ชั่วโมงก่อนการเดินทางทุกครั้งนะคะปังก็ขอแนะนำว่าให้ทำธุระเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนหลังจากขึ้นรถมาปุ๊บเนี่ยก็ให้นอนหลับพักผ่อนเตรียมตัวขึ้นเขาได้เลยค่ะ
3 ชั่วโมง 50 นาที พอหลังจากที่แวะ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว เราก็จะมาถึงวัด กระทิงซ้ายมือ แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็จะลงไปเคลียร์เรื่องรถให้เรา เราก็นั่งรออยู่บนรถก่อนนะจ๊ะ จุดจำหน่ายบัตร
อย่าให้หายนะคะไอ้แล้วก็ตั๋วประกันเดี๋ยวไปรับตรงที่นั่งรอรถนะคะ
ได้มาเรียบร้อยแล้ว
ใช้เป็นบัตรค่ะ
ไม่รวมค่าเข้าอุทยาน ยินดีต้อนรับสู่ ลานบุญ ไปทุกคน
เวลา 24 นาฬิกาหรือเที่ยงคืนไม่นึกไม่ฝันเลยนะคะว่าจะได้เดินทางท่องเที่ยวตอนกลางคืนแบบนี้ เมื่อได้รับบัตรขึ้นลงรถแล้วก็บัตรประกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจัดคิวขึ้นรถคันละ 8 คน เดินทางต่อไปอีก 11 กิโลเมตร ไปยังจุดเดินขึ้นเขาคิชฌกูฏกันค่ะ
กลัวนิดนึงนะคะเนี่ย รถคัน7
โทรศัพท์กระเป๋าตังค์เก็บไว้ในกระเป๋าสะพายดีนะครับระวังหล่นหายนะครับ
ว้า อันนี้ก็เก็บไว้ให้ดีๆนะคะเพราะว่าตั๋วพวกนี้ก็คือเป็นตั๋วประกัน ปลอดภัย ชีวิตปลอดภัย เราก็ออกเดินทางนะคะ มันจะไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้
โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋า เก็บไว้ไม่ต้องเปิด
ตอนนี้เราก็นั่งรถโฟร์วิลนะคะใช้เวลาเดินทางประมาณสัก 25-30 นาที
เวลาเที่ยงคืน 10 นาที อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 19 องศา ลมพัดเย็น อากาศหนาวมาก แนะนำว่าให้เอาเสื้อคลุมมาด้วยนะคะ และตอนนี้ปรางก็ได้รู้จักกับบาสผู้ชายชุดเขียวที่นั่งข้างๆ เดินทางมาแสวงบุญคนเดียวเหมือนปรางเลย คุยไปคุยมาถูกคอก็เลยชวนกันเดินขึ้นเขาคิชฌกูฏไปพร้อมกันค่ะ
เสียค่าเข้าอุทยานนะคะคนละ 40 บาทนะคะเตรียมเงินให้เรียบร้อยด้วยนะจ๊ะ 6 โมงเช้าแดดน่าจะเริ่มออกแล้วเอ้ยแต่เราจะต้องลงก่อน 6 โมงเช้านะคะเพราะว่าเรานัดกับรถไว้ประมาณ 7 โมงเช้า
หลังจากที่ได้ชำระค่าเข้าอุทยานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เริ่มเดินทางกันต่อนะคะ จากหน่วยพิทักษ์คก1จนถึงลานพระศิวลี ระยะทางประมาณ 5.6 กิโลเมตร เป็นทางคดเคี้ยวเลี้ยวไปมาแถมมืดสุดๆเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก ควรจับให้แน่น มือถือต้องเก็บไว้ในกระเป๋าให้ดีด้วยนะคะ
อ๋อเขามีไฟทาง
โอ้ โคตรดีเลยอะ โอ้ แค่ขึ้นก็คุ้มแล้ว โอ้ เห็นแล้ว สภาพแบบเรียวสุด ไว้
ค่ะ
ระวังสะดุดนะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราถือน้ำเองก็ได้เกรงใจ เธอต้องอันนี้นะของเรา ตอนลงอ่ะเราก็จะต้อง มารอรถที่ตรงนี้เหมือนกันนะคะต้องเก็บบัตรไว้ด้วยเราเสีย40 บาทจากตรงนี้ไปที่มืดๆมาอยู่ที่จุดที่3แล้วนะคะทุกคนก็คือเป็นลานพระศิวลีและตอนนี้ก็คือได้รับการอนุญาตจากน้อง
หนึ่งถุงอ่ะ 101ถัง 15 โลใส่
ดีครับ ชื่อ
บาสนะคะ
น้ำใส่กระสอบใหญ่ๆ
บายครับ
และนี่ก็คือแผนที่เส้นทางนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏหรือพระบาทพลวง รูปภาพนี้บางดาวโหลดมาจากเพจอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี มีทั้งหมด 13 สถานที่ค่ะ ทางเดินรถระยะทาง 5.6 กิโลเมตร ทางเดินเท้าประมาณ 1 กิโลเมตรจะถึงรอยพระพุทธบาท ทางเดินเท้า 1.6 กิโลเมตรถึงผ้าแดง เป็นเส้นทางสายบุญนมัสการรอยพระพุทธบาทที่สูงที่สุดในประเทศไทย ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 1,050 เมตร 1 ปีเปิดเขาเพียง1ครั้งประมาณ 60 วันเท่านั้นเองนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานตั้งมั่นขอได้เพียงหนึ่งอย่าง และนำคำอธิษฐานนั้นเขียนใส่ผ้าแดงผูกไว้ยันลานผ้าแดง
บุญให้ชีวิตจิตวิญญาณ บุญอิ่มหนำสำราญบุญลงทานแล้วประธานพร
ฝากกดติดตามให้กำลังใจคำอธิษฐานของพวกเราด้วยนะคะ
เชื่อเชิญเจ้าค่ะ มาแล้วนี่น้องสาวนะอ้าวน้องสาวถวายอะไรคะทำบุญปูนใช่ไหม
นี่
หลอดไฟ
เอาล่ะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะคลิปนี้ปางต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องปรางนะที่
แสงดาว พยาอีก
ทั้งโดเนทแล้วก็
1,200 บาท
ซื้อขนมปังนะแล้วปังก็สะสมเงินเพื่อขึ้นมาเที่ยวที่นี่นะคะ
รับวัตถุมงคลค่ะ อยุธยา อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่
ขอบคุณมากๆ
เขาบอกแข็งแรงเอาไปสองถุง
สุดยอดสุดยอดเลยนั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะต้องเดินอีกประมาณเท่าไหร่นะ
เอาแล้วแต่เราสองถุงก็ได้ไม่หว่า
80 เมตรจะถึงจุดที่ 4นะคะทุกคน
ผู้หญิงหิวทรายแล้วผู้ชายหิวหิน ก็เอาไปทั้งหินทั้งทราย
นั่น
มันจะได้ไม่เอียงข้าง <laughs> นะ
วิเขามีเช่าเสลี่ยงด้วยเหรอ ภาพไม่ชัดเลยต้องขอประทานอภัย ใช้4คนคนละตกประมาณ200 บาทน้ำหนักไม่เกิน80ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดา800ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ 1,000 บาท กาแฟเที่ยงคืน พี่ข้างบนมีห้องน้ำปะ
ลงมาตอนเช้าๆก็น่ากินอยู่นะ
จากจุดที่ 3 ลานพระศิวลีถือถุงหินทรายขึ้นเขาไปจุดที่ 4พระนอนแบบไม่ทันได้สังเกตเลยค่ะ
อันนี้ถึง 80 เมตรแล้วหรือยัง ทำไมผมจำอะไรไม่ได้เลย ทำไมแบบ
เวลาเที่ยงคืน 55 นาทีตอนนี้ก็จริงๆแล้วเริ่มง่วงนะ
เราจะบอกเธอว่า จริงๆแล้วอะ
เดินมาถึงจุดที่ 5 ฐานป่าไม้อย่างรวดเร็วเลยค่ะและจุดนี้ถ้าใครมีพาสปอร์ตอุทยานแห่งชาติสามารถนำสมุดมาปั๊มตาได้นะคะ
นี่ไงเราจะต้องปั๊มตรงนี้ เอ๊ะอยู่ไหนนะ มันต้องอยู่ใกล้ๆกันนี่ไง เมื่อกี้พระนอนน่าจะเป็นตรงที่เขาคลุมผ้าสวยๆใช่ไหมคะ เหมือนแบบเป็นทางยาวๆอ่ะนั่นคือผ่านจุดที่ 4มาแล้วนี่คือจุดที่5นะคะ
ว้าว ขอบคุณนะฮะ น่ารัก200 เมตร200 เมตรเลยเมตตาขอบคุณนะคะพี่ ทางดีนะพูดถึงว่า เนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่แห่งนี้นะครับ ก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทเราได้มีโอกาสได้มา
น้องบาสก็ได้ถอดหน้ากากออกมาแล้ว
ครับ
ไม่ใช่หนุ่มญี่ปุ่นนะ
เชื้อจีน
เชื้อจีนเลยใช่ไหม ซินเจียยู่อี่ช้าไปไหม
ไม่กี่วัน
โอ้ย200 เมตรนี่ก็ถึงแล้วนะเนี่ยที่
เนินพระเมตตา
เนิน นี่ฮะเสียงของน้อง
ครับเชิญ เรียนเชิญเลยนะครับ ที่ปิดทองนะครับ ได้ จัดประเพณีนะครับ
ฮะก็จะถึงพอจากลานพระเมตตาเนี่ยก็จะไปถึงดินสไลด์ใช่ไหม
ก็ขออนุโมทนาสาธุสาธุครับ เราตั้งจิตมาแต่ไกลเราตั้งใจมาจากบ้านแล้วนะมาทำบุญ
เราส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมที่จะใช้เหรียญนะคะเคาะระฆัง
ก็ขอบุญบารมีนะครับ
ยาวไปจนถึงตรงนู้นเลย เคล็ดลับเรื่องเล่าการเคาะระฆังณบันไดพระเมตตานะคะเตรียมเหรียญขึ้นมาแนะนำว่าให้เป็นเหรียญ10นะเพราะจับง่ายเคาะดังดีค่ะ
ศรัทธาเลื่อมใส นะครับมาบูชา อธิษฐานขอ ขอบคุณ อธิษฐานเราจิต
ในทุกๆครั้งที่เราเคาะให้ตั้งจิตตั้งใจทำจิตใจให้ใสๆคิดแต่เรื่องดีๆนะคะเมื่อสิ้นสุดทางของระฆังเนี่ยก็จะมีตู้ให้เราบริจาคเชื่อกันว่าบันไดแห่งนี้ก็จะมีพระเมตตาทุกอย่างจะราบรื่นและประสบความสำเร็จเฮงเฮงเป้งเป้งเหมือนกับเสียงของระฆังนะคะ ถึงไหนแล้วเนี่ย ไปค่ะ มาที่นี่ขอได้แค่อย่างเดียว ห้ามบ่น หรือเปล่า ข้อมูลไม่แน่นอน <laughs> แต่เขาบอกว่าใครๆก็ได้จากที่นี่นะ
จริงปะ
จริง รับด้วย เออไม่ได้อ่ะ
มีความสุขแล้วก็สนุกกับการทำบุญมากเลยนะคะ จุดที่ 7 ดินสไลด์ เดินมากว่า 700 เมตรแล้วนะคะ เดินง่ายทางดีมีบันได สลับกับทางดินหินควรเดินอย่างระมัดระวังอยู่ดีค่ะ สวมใส่รองเท้าหุ้มส้น พกน้ำดื่ม สวมเสื้อผ้าที่ไม่รัดแล้วก็ต้องสุภาพด้วยนะคะ
เราก็เพื่อแก้ ปัญหา
สำหรับการเดินทางขึ้นเขาในเวลากลางคืนค่อนข้างเย็นสบาย
สร้างบุญบารมี
ไม่แออัดแค่มองทางไม่ค่อยชัดเท่านั้นเองค่ะ
ยังไม่ทัน
ยินดีก็คือ จากต้นรับไป
เธอ ร้อน
ไม่ร้อนเลยเหรอ
ท่านที่เดินทางมาถึงใหม่ๆก็แวะดื่มน้ำชาสมุนไพรกันก่อนนะ
มันคือน้ำชาดื่มแล้วลืมนะ
ลืมอะไรอ๋อ ลืมความทุกข์เหรอ
เมตร120 เมตร
ลืมทุกอย่าง
อุ้ยมีกิมมิกเหรอเธอ
อีกนิดเดียวเดี๋ยวขึ้นไปนี่เลี้ยวขวา ไปเจอสี่แยกเลี้ยวซ้ายถึงเลย
ลืมทุกอย่าง
แต่ข้อดีของการลืมมันก็มีนะ
ขึ้นเนินอีกหน่อย เดี๋ยวข้างบนจะมีน้ำมันตก
มันจะไม่เครียดไง
ดื่มชาร้อนให้ลืมความทุกข์และพากันเดินผ่านประตูสวรรค์กันค่ะ ขึ้นไปราวๆสัก
ใช่ไหม
20 เมตรก็จะเจอทางแยก
อย่าไปกลัวเหนื่อย
ให้แวะทำบุญณจุดรอยกวางทองแล้วก็รอยเสือใหญ่ริมหน้าผา
เรือไซ
ซึ่งจุดนี้เส้นทางค่อนข้างจะแคบนะคะจะต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินด้วยค่ะ
ซูมสิครับ
รอยเสือใหญ่และรอยกวางทองในสมัยยุคแรกๆของคนที่ขึ้นมานมัสการรอยพระพุทธบาทได้พบเห็นรอยเท้านี้ ตามความเชื่อเป็นรอยเท้าของพญาเสือใหญ่กับพญากวางทอง ที่กระโดดไล่กันแล้วประทับรอยเท้าไว้ที่หินอย่างละหนึ่งข้าง ซึ่งรอยทั้งสองเนี่ยมีขนาดใหญ่เป็นที่น่าอัศจรรย์ในการพบเจอ จึงได้เกิดความเชื่อว่าหากตั้งสัจจะอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องงาน ตำแหน่งหน้าที่หรือสิ่งต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดเช่นเดียวกับการก้าวกระโดดของพญาเสือใหญ่และก็พญากวางทองนั่นเองค่ะ
เอาจริงๆอ่ะตอนนี้คืออยากมาอีกแต่ว่าอยากมาในช่วงตอนกลางวันตอนนี้เหนื่อย นิดเดียว thank you Yes โรงทาน น้ำมะตูม ความร้อนอีกแล้ว กิน
อร่อยอยู่นะ
ก็อีก4ป้าย
โอ้สบายสบายแล้ว
4สถานี
ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่เจอกันนะ
จ้าจ้าจ้า
พี่อย่าเพิ่งไปนอนก่อนนะ
หนูก็แย่ไปนอนข้างบน
เอ้ย
ที่ไม่มีหินทรายไม่ได้หิ้วมาก็ทำบุญร่วมกันครับ ไปโอ้ยทำบุญอีกตั้ง50 บาทเลย มีหินทรายไหม ตีก็แวะมาแต่โมทนาสาธุ เฮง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 ให้มากมายท่วมท้นให้หลุดพ้นจากดินแดนสุดแสนจะกันดาร ขอให้มีความสุขสำราญตลอดกาลและนานเธอสติกเกอร์ลูกสติกเกอร์ คนละแผ่นไปเลยลูกเราติดบ้านร้านค้าออฟฟิศบริษัทเรา รถยนต์ของเรานะครับ จะมีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
เวลา 1:50 น.ทั้งปรางและบาสตอนนี้ก็เทหินเททรายรับของที่ระลึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แอบแปลกใจเรื่องของการวางเหรียญบนหินก็ได้ลองทำดูค่ะ เชื่อว่าทำได้แต่ต้องอาศัยเวลาแล้วก็อาศัยความพยายามด้วยนะคะ
มาทางนี้เลยลูกหลาน นักแสวงบุญมานี้น้องหินทรายตกแต่งมา
นี้ต้องบ้างมียาหม่อง
สาธุ
ได้ด้วย น้ำมันหอมระเหยชอบแบบไหนนะฮะถูกใจแบบไหน
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ ติดบ้านเรารถยนต์แล้วก็
ดีนะ
หรือว่า
ทรายในบ้านนี้ทราย
บางท่านนะครับ แผ่นทองอาจจะไม่
มาพระศิวลี
โฆษกอยู่ไหน
นะครับเตรียมความพร้อมของท่านเนาะเราได้บูชาพระอรหันต์ในบ้านนะครับนะครับมาเตรียมนะครับเครื่องสักการะเจ้าค่ะถ้าหยิบอันเดียวไม่ได้คู่นะครับต้องสองอันแบบนี้ได้คู่ครับผมถูกต้อง เตรียมนะครับเตรียมเจ้าค่ะ
เราทำถวายเครื่องสักการะบูชาเสร็จแล้วเราก็ทุกท่านครับและตั้งใจกราบรอยฝ่าพระบาทพร้อมกันสามครั้ง
ประตูรั้วสแตนเลสนะครับ
โอ้ย
นะจ๊ะกรา
ต้องสีเทามีแบงค์
เจ็บนิ้วเลย
บ
ย่อยแบงค์
เวลา 2 นาฬิกา ณ พระบาทเขาคิชฌกูฏพระบาทพลวงแห่งนี้ เป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทย
ต่อไปทุกท่านต้อง ตระกูลเศรษฐ
สูงกว่า 1,050 เมตรจากระดับน้ำทะเล
ี ทุกภพทุกชาติ
ถือว่าสูงที่สุดในเขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ
ขอให้พบดวงแก้ว
รอยพระพุทธบาทมีลักษณะเป็นรอยบนหินแผ่นใหญ่
ขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมาร
กว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตร
ขอให้ข้าพเจ้า
บรรจุคนนั่งได้กว่า 100คน
ท่านสาธุชนคนใจบุญ
ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของรอยพระพุทธบาท
ทุกท่านนะจ๊ะ หมอบลงไปก่อนเนาะ
มีหินก้อนใหญ่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะมาปิดทองกันเองนะเพราะที่เย็นแล้วเดี๋ยวเราจะช่วยกันนะจ๊ะ
ซึ่งเรียกว่าหินลูกบาศก์สำหรับการเข้าไปนมัสการให้รับทองคำเปลวที่กองอำนวยการถอดรองเท้าแล้วก็ต่อคิวเข้านมัสการ
แต่วันนี้จะได้เป็นเศรษฐีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่นะ
ท่องคาถาปิดทองเป็นรอบไปนะคะ
อย่านั่งสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คารเวนะ วันทานะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
ขอให้รวยการเงิน
ขอให้รวยการเงิน
เจริญการค้า
เจริญการค้า
ก้าวหน้าการงาน
ก้าวหน้าการงาน
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เกิดในตระกูลเศรษฐี
ตระกูลเศรษฐี
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมาร
ขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมาร
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตกาล
เบื้องหน้านี้เทิน
สาธ
สาธุดังๆ3 ครัุ้งนะจ๊ะพระอินทร์ท่านจะได้ชื่นชมนะ
สาธุ สาธุ
พระพรหมท่านจะได้ให้พรองค์เทพเทพาอารักษ์ท่านจะได้แซ่ซ้องร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะ ต่อไปท่านได้บอกชื่อบอกนามสกุลบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดของท่านเองนะ บอกเสร็จแล้วให้ท่านอธิษฐานจิตขอพรนะจ๊ะเอาสักหนึ่งข้อหนึ่งเรื่องหนึ่งอย่างเอาสิ่งที่จำเป็นเอาสิ่งที่เร่งด่วนจริงๆนะจ๊ะอาเชิญทุกท่านได้ขอพรจ้ะ ให้นักบุญได้ปิดทอง รอยพระบาทนะจ๊ะจะมีอยู่2 รอยนะพระบาทเล็กเป็นพระบาทจำลองนะจ๊ะ นะ กระเป๋าเอามาฝากไว้นี่ได้จ้ะเราไม่ต้องถือเข้าไปนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปขอพร ที่มีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยมีสิ่งมัวหมองในจิตในใจลูกไม่ขอเอากลับลงไปลูกขอฝากไว้ที่นี่นะจ๊ะ และขอบารมีขององค์ตัวเทพเทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านประทับอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏนี้ ขอได้โปรดจงอภิบาลขอจงประทานพรนี้ให้ลูกด้วย
กรา
ลูกประสบความสำเร็จสมเหตุเจตนาลูกจะกลับขึ้นมาลูกจะนำอะไรมาถวาย
กรา ต่อไปตั้งจิตตั้งใจเปล่งวาจาว่านะโมดังๆพร้อมกันกราบจงเคารพพระรัตนตรัยนะจ๊ะ
จะเป็นผลไม้ไข่ต้มจะเป็นขนมนมเนยหมูเห็ดเป็ดไก่หรือท่านจะมาบวชชีบวชพราหมณ์
โอะระหะโต
ถวายเป็นพุทธบูชา3 วัน
สัมมาสัมพุทธัส
7 วันนะ แล้วก็กลับลงมาฝ่าพระหัตถ์ใต้บนหินนี่คือ ฝ่าพระหัตถ์เบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้านะจ๊ะที่หลวงพ่อนั่งพรมน้ำพระพุทธมนต์ก็ส่องไฟไว้ให้นี่นะ คือฝ่าพระหัตถ์เบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้าก็เรียกว่า
ชอบมุมนี้นะ
ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของเรานะจ๊ะบาท2 บาท5 บาท 10 บาท ต้องถอยต้องรอไปก่อนนะ ด้วยการบูชานี้ ขอจงเป็น พลวะปัจจัย ความเจริญรุ่งเรือง ขอให้รวยกันเบื้องหน้านี้เถิดท่านจะได้ชื่นชมนะ พระของปิดทองรอยพระบาทนะจะปิดทองรอยพระบาทแล้วก็ไปมงกุฎพระพุทธเจ้าที่ลูกบาทอธิษฐานด้านบนนะ
หวังว่าจะได้กลับมาอีก ตามที่อธิษฐานเอาไว้
ส่วนมากเป็นนักบุญที่เคยมากันบ่อยนะ
พ่อ ขอบคุณค่ะแล้วพ่อ
แก้วสารพัดนึกนะแล้วก็ไปจบที่ผ้าแดงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ครับ
ตามพร้อมกันสามจบเคารพพระรัตนตรัยนะจ๊ะ
พร้อมกันนี้ก็ยังมี
อย่านั่งทำปากขมุบขมิบตามเข้าไปนะเดี๋ยวจะไปนั่ง
น้ำมันพระยาหม่อง ท่านได้รับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2:40 น.ทำกิจกรรมมาแล้ว 2 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่จุด 3 ลานพระศิวลีถึงจุด 9 รอยพระพุทธบาท ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร ปรางก็เลยคิดว่ายังพอมีเวลาเหลือ เลยชวนบ้าไปยังจุด 13 ผ้าแดงต่ออีกสักนิดค่ะ
อันนี้คือต้อง ไม่ควรโยนแล้ว
ใช่
ฉันโชคดีจังเลย ฉันโชคดีมากเลย
Manifest อะไรอย่างงี้แรงดึงดูดอะไร
คิดว่า เมื่อเรามีเป้าหมายแล้วเราพยายามทำอย่างเข้มข้นยังไงก็สำเร็จ
Manifest หรือว่า Manifestation เนี่ยก็คือการจินตนาการภาพความคิดให้ออกมาชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ จินตนาการว่าจะต้องเดินไปให้ถึงหรือว่าความตั้งใจอย่างแรงกล้าก็ลงมือทำอย่างชัดเจน และให้คิดเชิงบวกอยู่เสมอว่าสิ่งใดเกิดกับเรานั้นล้วนแล้วดี ยิ้มให้กับทุกสถานการณ์ แล้วก็มีความสุขอยู่กับปัจจุบันค่ะ
ประมาณนี้ ตอนนี้ถึงจุดที่ 10
จุดชมวิว
เก่งมาก เดี๋ยวเราเหลืออีกแค่ประมาณ
3 จุด
350 บวก 470 เมตรเท่านั้นเอง เวลา 3 นาฬิกาอยู่จุดที่ 11 ลานพระอินทร์ เริ่มต้นให้นำพวงมาลัยกราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ขึ้นบันไดขอพรแก่ท้าวสักกเทวราช พระอินทร์ ขอเรื่องการงานการเงินปลดหนี้ โดยให้บอกชื่อนามสกุลที่อยู่อาชีพปัจจุบัน ขอ1ข้อ1อย่าง และนำพวงมาลัยยาวไปคล้องไว้ที่ด้านหลัง แวะเจิมกระเป๋าเจิมโทรศัพท์เพื่อความเป็นสิริมงคล
สวยมากเลยอะ
เขียนแต่พระแดงครับ พอที่เราขออะไปเขียนแต่พระแดง ขอแบบพระบาทขออย่างเดียวกันเลย ขอได้อย่างเดียวครับ
เวลา 3:30 น.ตอนนี้ก็มาถึงบาทพระอานนท์จากรอยพระพุทธบาทถึงลานพระอินทร์เป็นทางบันไดเดินง่ายๆนะคะ แต่หลังจากนั้นก็จะเป็นทางดินหินมีรากไม้ธรรมชาติสำหรับการนมัสการบาทพระอานนท์ให้รับพวงมาลัยและเดินเวียนลอดใต้ลูกบาศก์จำนวน3รอบ หลังจากนั้นถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นไปกราบพระท่องคาถาจบด้วยการใช้หน้าผากสัมผัสธรรมจักรค่ะ จากบาทพระอานนท์เดินต่อไปยังลานผ้าแดงเพียง 120 เมตรนะคะ รับผ้าแดงมาเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่คำอธิษฐานเช่นเดียวกับการขอณรอยพระพุทธบาท และนำผ้าไปผูกไว้ ซึ่งก็มีข้อห้ามในการผูกผ้าแดงอยู่นิดนึงนะคะ ก็คือห้ามนำไปผูกที่องค์พระประจำวันเกิด ผูกบนสายสิญจน์สายธง สายไฟ และอย่าปีนโขดหินต้นไม้ไปผูกผ้าแดงนะคะ มันอันตราย
ถ่ายรูปด้วยกันไหม
เวลาประมาณ 4 นาฬิกาผูกผ้าฝากคำอธิษฐานณสุดเขตแดนบุญ ลานผ้าแดง บนเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี ก็ได้เวลาเดินลง ปรางกับบาสเลือกเส้นทางลัดลงเขาบริเวณลานพระอินทร์ ซึ่งเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางดิน ทางไม่ค่อยดี ลื่น มีก้อนหินชิวๆไม่ได้เลยนะคะ แต่ปรางก็โชคดีที่มีบาสช่วยเดินนำทาง คอยระวังให้ตลอด เดินคนเดียวก็จะรู้สึกหวิวๆหน่อยนะคะสำหรับเส้นทางนี้
เฮ้ยแต่วันนี้ก็ดีใจที่มาเจอกัน
จริงปะเนี่ยรู้สึก happy มากเลย พี่หน้าฉ่ำมาก น้องยังหน้าไม่ฉ่ำเลย
มีเนี่ยก็ออกแล้ว
พี่นี่ฉ่ำไปหมดแล้วเนี่ย
ออก
เดินลัดลงเขาแบบเสียเหงื่อใช้เวลาเพียง 15 นาทีก็มาถึงลานพระเมตตา เดินต่อลงมาอีก 400 เมตร เพื่อขึ้นรถคิววัดกระทิง สำหรับใครที่มากับรถบขส.มีเวลาแสวงบุญบนขุนเขาคิชฌกูฏ 5-6 ชั่วโมง แนะนำว่าให้ลงก่อน 7 นาฬิกานะคะ หลังจากนั้นก็พักผ่อนตามอัธยาศัยขึ้นศาลากราบลาหลวงพ่อเขียนผู้บุกเบิกเปิดตำนานรอยพระพุทธบาท
ไฟด้วย
และพัฒนาเส้นทางรถยนต์ขึ้นเขาคิชฌกูฏและเดินทางออกจากวัดกระทิงเวลา 8 นาฬิกาค่ะ
เห็นไหมว่าแดดออกแล้วมันแบบ <gasps> ชัดมาก ดูดูดู
หรอ
มองเห็นปะ
ไม่ค่อย
เดี๋ยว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  รถบขส.มาแล้ว เย้
ดีครับ
ฮะ
ดีครับ
<laughs> ดีครับ
ไม่ดู happy ดี
ใช่ มาเที่ยวอะเนาะ คือเราก็ต้องทำใจแบบ
ทำใจ
มันต้องทำใจว่า จะดีร้ายมันก็ต้องไปให้ได้อะ
ไปไหน
หมายถึงว่ามันต้องสนุกให้ได้ไง
โอเค
รถมาแล้วนะ โอ้ดูแดดดิ
เอ้ยมีแดดทันที
อาจจะร่วมบุญเชิญนะครับด้านนี้เลยครับทำบุญ
เจอกันที่วัด เจอกันที่วัด
ร่วมกัน
และนี่ก็เป็นทริปท่องเที่ยวในเวลาไร้แสงของบริษัทขนส่งจำกัด เส้นทางตามรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี ขอสรุปค่าใช้จ่ายกันสักนิดนะคะ ค่าตั๋วโดยสารไปกลับ 499 บาท ค่านั่งรถกระบะไปกลับ 200 บาท ค่าประกัน 10 บาท และค่าเข้าอุทยาน 40 บาท รวมทั้งสิ้น
เลย
749 บาทค่ะ
สวยนะ เฮ้ยวันนี้เอ้าใส่สีเขียวเหมือนกันด้วย
แลกเหรียญแลกแบงค์ย่อยกันด้านในศาลานะจุดแลกเหรียญเปลี่ยน
เฮ้ยมีเหลือง ยืดเปล่าใช่ไหม
ใช่
สตางค์
แล้วผมซื้อตอนนี้มันลดเหลือ 66 บาท
เหรียญบาทเหรียญ 5 เหรียญ10แบงค์20แบงค์100แบงค์ 500แบงค์พัน
ซื้อที่ไหน
ซื้อในเว็บอะ
โคตรเลยโคตรสวย นี่เราก็ว่าเราซื้อรถแล้วนะ
เท่าไหร่
90 กว่าบาท
99
90เท่าไหร่ไม่รู้อะ
90
ชื่อเป็นนามสกุล
เหมือนเคยเห็น 90
ฝากชื่อเป็นทุน